สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยน ID Hon นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยน ID Hon ได้ถาวรเลยนะครับ จะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้นะครับ วิธีการซื้อนะครับก็มาในหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาที่สินค้าแล้วก็มา spoofer นะครับ ก็จะอยู่หมวดหมู่นี้นะปลดแบน temp ถาวรนะครับ สามารถเปลี่ยน ID Hon ถาวรนี่ก็คือ นี่กดสั่งซื้อมาเลยนะครับ นี่กดซื้อมาแล้วก็กด key นะ อันนี้เดี๋ยวว่าผมจะแจก1 key ฟรีนะครับ ถ้าใครได้เอาไปใส่เอาไปใช้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ตัวดาวน์โหลดคือตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวผมจะหา นี่อันนี้คือไฟล์นะ อย่างแรกให้เรา run ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ run เสร็จ พอ run เสร็จให้มา run ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมใส่ key ไปแล้ว มันจะเข้าให้ key ให้อัตโนมัติเลยนะครับ พอเราทำแค่นี้ ก็เราสามารถเปลี่ยน ID Hon เป็นอะไรก็ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมเข้าอันนี้ ผมเข้าอันนี้ ผม logout มา ผมก็เข้าอันนี้ได้ เราจะสามารถเปลี่ยน ID Hon ตอนไหนก็ได้นะครับ แค่ run อันนี้1ครั้ง เราจะเปลี่ยน ID Hon ยังไงก็ได้เลยนะครับ สามารถใช้ปลดแบนเกมก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ปลดแบน Hon เราจะโดนแบนหรือว่าจะเปลี่ยน ID ยังไงก็ได้นะครับผม ในราคาแค่150 บาทครับ เราใช้ได้ถาวรเลยนะครับ เราจะเปลี่ยน ID Hon จะสลับรหัสเล่นเล่นกับเพื่อนผัดกันเล่นยังไงก็ได้นะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ